สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของพี่ ladda ค่ะ วันนี้พี่ ladda มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าพี่ ladda โทรไปหาคุณแม่ที่เมืองไทยทุกวันเนาะ วันนี้คุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่ามีจดหมายมาจากธนาคารนะคะ มาทวงหนี้นะคะ ว่า เอ่อน้องสาวของพี่ ladda นี้เป็นหนี้ธนาคารนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็ถามว่าเป็นหนี้ได้อย่างไรนะคะ เจ้าตัวเขาก็ไม่ได้อยู่บ้านเนาะ เอ่อ คุณแม่ก็เลยไปถามธนาคาร ธนาคารเขาบอกว่าบริษัทประกันชีวิตเขามากู้เงินอัตโนมัติให้ เพราะว่าน้องสาวของพี่ ladda ก็จะยกเลิกประกันนะคะ เพราะว่าได้ข่าวว่าประกันบริษัทนี้ คือพูดง่ายๆว่าสมมุติว่าพี่ ladda ไปทำประกันชีวิตไว้นะคะ เมื่อพี่ ladda เป็นอะไรไปหรือว่าเสียชีวิตไป ประกันบริษัทนี้เขาก็จะไม่จ่ายนะคะ หรือจะจ่ายช้าแต่โดยมากแล้วเขาจะไม่จ่ายนะคะ แล้วทีนี้น้องสาวของพี่ ladda ก็เลยยกเลิกนะคะ ยกเลิกจะไม่ทำประกันนะคะ เพราะว่าจะไม่จ่ายแล้วจะยกเลิกแล้ว แต่ว่าบริษัทประกันภัยนี่ก็ไปกู้เงินจากธนาคารโดยอัตโนมัติแล้วก็ไปจ่ายตัวเองนะคะ สมมติว่าเดือนละ ห้าพัน อย่างนี้ ปีหนึ่งเท่าไหร่เขาก็ไปกู้ออกมาปีหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เอาตังค์นี่มาจ่ายตัวเอง แล้วก็ส่งบิลเนี่ยไปให้คุณแม่ ส่งจดหมายไปให้คุณแม่ที่บ้านว่านี่นะคะเป็นหนี้ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น ก็ว่าไปนะคะ คุณแม่ก็เลยไปพูดกับเขา เขาก็ไม่รับเรื่องไม่สนใจไม่ช่วยเหลือใยดีอะไรเลยนะคะ เขาบอกว่าให้เจ้าตัวมาพูดเองถึงจะรับเรื่องค่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องราวที่เศร้าและก็เป็นเรื่องราวที่เอ่อจะเรียกได้ว่าก็เป็นมิจฉาชีพนะคะ เพราะว่าเราได้ยกเลิกแล้ว เราไม่ทำไม่เอาไม่ติดต่อแล้วนะคะ เงินที่เราจ่ายไปก็เสียไปแล้ว แล้วเขาก็ไม่ยอมที่จะให้เราหยุดนะคะ ยังจะเอ่อให้เราจ่ายต่อไป ถึงแม้ว่าเราไม่จ่าย เขาก็ไปกู้ตังมาจ่ายให้เรา ทำให้เราเป็นหนี้เพิ่มขึ้นมากอีกนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าใคร เอ่อ เป็นเจ้าตัวหรือว่า เอ่อ เป็นเจ้าของเรื่องก็น่าจะไปเดินเรื่องราวเองนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็รู้สึกว่าจะแกจะเป็นคนที่คิดมากนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่จ่ายธนาคารมันก็จะทบต้นทบดอกไปโดยอัตโนมัตินะคะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเคยเจอเรื่องราวแบบนี้ไหม พี่ ladda คิดว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าแล้วก็เป็นมิจฉาชีพค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้พี่ ladda ก็ จะขอเล่าให้ฟังแค่นี้นะคะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรให้รีบแก้ไขอย่านิ่งนอนใจนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าปัจจุบันนี้เป็นปัจจุบันที่ ข้าวยากหมากแพง ทำอะไรเราก็ต้องระวังนะคะ เราก็ต้องทำอะไรให้รอบคอบ อะไรที่มันไม่ถูกต้อง เราก็รีบไปจัดการนะคะ สำหรับวันนี้พี่ ladda ก็มาเล่าให้ฟังเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพและปลอดภัย ทุกวัน ขอให้มีความสุข ขอบคุณและสวัสดีค่ะ